อุ้ยด่านอะไรอ่ะ
โอ้โหเด็ดจังมา
ข้าคือชาวอังกฤษอุ้ยเออ
แห่งกรุงโรมนี่ว่ะภาพโคตรสวยเลยว่ะ
ภาพแม่ง วู้ฮู้
บุกบุกบุก
เราละ
ไปดีก่อน you know
ดีอยู่ใกล้ ไปอีเลยไปอีเลยไปอีเลยดีเรายึดแล้วเรายึดแล้ว
ไปอีต่อใช่ปะโอเค
ไปอันนี้เลย อีได้ละอีได้ละ ไปซีเลยซีเลยซีซี ซีพี่ไปซีขึ้นเขา
ไอ้สัตว์ อยู่บนเขาเลยนะ
เราต้องไปยึดก่อนได้เปรียบพี่
มาแล้วน้องๆขอร้องอย่าตายคนแรก ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ you know
วิ่งตามพี่ก๊อฟอยู่นะพี่ก๊อฟ
มา ตีได้แล้วเฮ้ยตีมีป๊อปปืนด้วยว่ะ
โมไว้ก่อนสโมกไว้ก่อนผมอะ โมให้เพื่อนด่าอ่ะ
มันอยู่บีอ่ะพี่มันอยู่บีมันอยู่บี
โมเป็นที่อะไร
เออ
เฮ้ยมันยิงมาจากไหนวะ โอ้โหแม่งสไนอยู่นู่นเลยอ่ะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเหี้ย
ก็เดี๋ยวผมไปช่วย
เฮล
รอด้วย ผมสโมกไปอยู่ เฮ้ยอย่ามาขวางทางดิไอ้ พวก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเบติกข้างล่างดิ
เราไปเรา
เร็วๆจะตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนช่วย
หมอ
ขอบใจ
หมอเฮ้ยพี่ตารอก่อน
โอ้ยนิดเดียว
เกือบ
เดียววินาที
ไม่ทัน เฮ้ยเวลหมอผมขึ้นเวลสี่แล้วเฮ้ยโดนปืน
โอ้โห
ใหญ่ โดนปืนใหญ่ยิงว่ะ
โหเรียบร้อย
เฮ้ยอย่ามายืนอย่างนี้ดิ
ตายตาย
ตายตายเดี๋ยวผมรอก่อนรอก่อนหมอไปแล้ว
ระวังระวังมัน
เอ้ยไม่ไหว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 เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน
ตกกูตกกู ตกกูอยู่ได้
เฮ้ยหมอมา หมอ เฮ้ยโอ้โหมีแต่หมอเลยว่ะทีมเราว่ะ ตัดหมอโคตรเยอะเลย
<laughs> หมอเยอะไม่ช่วยเฮียอะไร
โอ้โหฝั่งนู้นเล่นยากว่ะ ไปซีโดนยึดแล้วว่ะ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยแตก เทียบ
ไอพี่อยู่ไหนอะ
กูอยู่ข้างหน้าเลยแนวหน้า กูอยู่แนวหน้าเออกูเกิดดีกว่าเดี๋ยวกูไปตาม
เฮ้ยผมออกมานอกเขตว่ะเฮ้ย
ไม่ทางไหนเนี่ย
ไม่อยู่กันเต็มเลย
ไปขวาเหรออ้อมขวาเหรอ เอออ้อมขวาอ้อมขวา
ใช่เออ
อ้อมขวาดีกว่า
ผมก็แอบแซบนัวมันอยู่ไง
แม่งอยู่บีเต็มเลยพี่ถ้ามีสไนนี่เก็บได้ง่ายๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงผมอยู่ เฮ้ยเจ็บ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 
มาแล้ว แนวหน้ามาแล้ว มาบีแล้ว you know วู้ฮู้ ระเบิดแป้ง
คนเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
บีเต็มเลยบีเต็มเลย
ระเบิดแป้งเลย ช่วยเอายาวให้กูด้วยหมอเลือดกูจะหมดแล้ว
หมอไม่มียาด้วยเนี่ยเฮ้ยผมข้างบนโดนยิง
เอ้ยเหี้ยช่วย
ไอพี่อยู่ไหนอะ
นี่ไงตรงนี้
ไม่อยู่บีเต็มเลย
ยังอยู่คนเนี่ยพี่
ขามัน แทงแล้วกูอะ
ไอพี่มาข้างบนมา
ไหนวะ ข้างบนเหรอ
เดี๋ยวผมลงมาหลังบ้านนะ
เรียบร้อย
ว้าเต็มเลยไอ้สัตว์ เอ้ยมันจบกันอยู่หมอ สวยงาม
โอ้โห
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันเต็มเลยว่ะเฮ้ยเราอ้อมซ้ายมาได้นะ
นี่มันนอน เลย โอ้ยระเบิด
เอ้ยเหี้ยลงมาได้แล้วบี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 
ระเบิด ลงมาแล้วเดี๋ยว ดีอะไรพี่ว่าผม
ช่วย
พี่พาผมมาตายใช่ไหมเนี่ย เจ็บหนักอะบอกเลยเจ็บหนักอะกินเผาอะ ไอ้เหี้ย
ดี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 ระเบิดแป้งเลยสัตว์ เออ
ช่วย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 ใครวะเนี่ย เฮ้ยผมปูสโมกไปนะ
ไอ้ไงอ่ะสัตว์ แตกไปดิ
ก็ผมปูสโมกไปนะ
มันจะหลบตรงไหนอีก เออสวยมา
ไปดิไป
แล้ว
นี่ข้างบนข้างบนนะ
มาแล้ว ข้างบนเหรอข้างบนขึ้นได้เหรอ
ใช่ข้างบน บนเล่นง่ายพี่
ขึ้นยังไงวะ
ข้างหินเลย กูไม่ตายข้างหน้าเนี่ย ช่วยด้วยมันกำลังขึ้นมา
เข้าสไนแล้วอ่ะ
เราขึ้นมาแล้ว
มีโดนยึดอีกแล้ว
ไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ
ไปอยู่ข้างหลังผมอะข้างหน้าผมอะหน้าพี่แหละ
หุ้ย ไอ้เหี้ยรถถังพ่อมึง กระโดดมาแล้วเจอรถถังเฉย
เฮ้ยผม เครื่องบินอีกอะ ไปไหนเนี่ยซีเหรอ อ๋อเพื่อนนี่หว่าเฮ้ยช่วยหน่อย เอ้วจะตายอยู่แล้ว ตายดีกว่าพี่ช่วยเพื่อนไปเลย โอ้พี่วัสันพี่อะไรของพี่เนี่ยพี่ขึ้นไปข้างบนดิข้างบนเขาอ่ะพี่จะส่องได้
ใช่ใช่นี่เป็นคนชี้เป้าให้อ่ะสองตัวเห็นปะ
นั่นแหละพี่ต้องขึ้นมาได้
กูโถมไม่ได้กูต้องโดด
เข้า จะเข้าก็ไปนู่นเลย
เอา ไอ้เหี้ยข้างบนเขาก็บานเลยสัตว์ ไปแล้วกู แตกแตกแตกหน้ากู
หน้าพี่มีนะ
ทุบเพื่อนไม่ได้หรอ
เออแตกไปเลย
พี่ไม่ได้
ขึ้นข้างบน
ผมต้องเอากระสุน
ไหนวะไอ้นัทไปไหนวะ
เนี่ยพี่ขึ้นบนวะ
เยอะไอสัตว์มันลงมารับกูแล้วเนี่ยสองตัวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวสร้างเลย สไลด์มาแล้ว ตบกูเลยมันวิ่งเลยกูไปแล้วยิงมันได้โดน
โอ้โห
เออตายแล้วสวย ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ขึ้นทางไหนวะลืมละทางนี้ทางนี้ ใช่ปะทางนี้ปะวะ ต้นไม้ต้นไม้ขวาเออ แป๊บนึงนะ แตกแตกแตกสอง โอ้ยเป๊ปเลยตกอีกแล้ว แตกแตกสาม แตกสี่
โอ้ยยัง
ก็หน้าหน้าหน้า
โอ้โหแตกหนึ่ง
บ้านปะบ้านปะ กูชุบได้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 
มันอยู่หลังหินหลัง หินหลังหินหลังหิน หลังหินข้างหน้าเห็นพี่นะ สวยพี่สวย
แตกแตกแตกเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งโอ้ย
ยืนโป๊กหลายคนเนี่ย
ไอสัตว์แป๊กปืนเท่าหีหมาเลยอีกู
โดนเจ็บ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 โอ้เจ็บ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 
มาเร็วสโมกมาสโมกเร็ว
สมองแล้วพี่ข้างหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอสัตว์ ไกลเหลือเกินสโมกไอ้เหี้ย
เอามันจะได้นี่ไง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วช่วย ครับโอ้ยคุ้มกันด้วยเอาไปทุบเพื่อนหน่อย โอ้ยเหี้ยคุ้มกันเอาเครื่องบินไอ้ รถถังมา
ว้าวหนึ่งคิว
รถถัง ไปด้วยพี่พี่ไปด้วย
โอ้ยช่วยไม่ได้ รถถังมา ไอ้เหี้ยมาซ้ายเจอรถถังไปขวาดีกว่ามั้งเฮ้ยใครวะเนี่ยเดี๋ยวกูไปตามมึงนั่นแหละเดินไปเดินไปโอเคข้างหลังมาแล้ว มาแล้วพลทหาร หน้ามึง แตก
เรื่องทางนั่น
โอ้ยมึงสะโบกไกลอะวะ แตก ว้าวที่เดิมที่เดิม สโมกไว้สโมกไว้ ต้นไม้เช็คต้นไม้ก่อน ไม้ขวาเนี่ย
ยังเดือดอะสองคนนั้นอ่ะ
ปวดมันอ่ะ
เฮ้ย
เป็นพี่อ้อมมา ไปมานะ
แตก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 
ตาย กลับเปลี่ยนแม็กเป็นแม็กเป็นแม็ก
แตกแตกแตกสองเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
มาอีก
ข้างหลังพี่อ่ะ
เฮ้ยตายตายตาย วู้ฮู้อย่างมัน เอ้ยเอาไปกิน สีโฟ
ผมเวอร์เบิร์ด แต่ผมไปยึดบีได้นะ
ว้าว easy
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยเอ้ย
เยอะ เหี้ยมันอันนี้ยากมากเลยข้างบนอ่ะทำไมไม่มีใครมายึดบีวะมีแต่เราสองคนเหรอวะ
เออเฮียเฮ้ยมันจะชนะเราจะชนะแล้ว
เอาไปเกิดที่พี่มันตันไหม เฮ้ยข้างหน้าว่ะ
ขอที่ปลอดภัยขอนอนที่ปลอดภัยหน่อยนอนลงนอนลงคนนอนลง
สโมกลอย เอาไอ้เหี้ยไม่อันนี้อ่ะ
หมอ
โหล
มาแล้วมาแล้วโอเค
เฮ้ยเอาอีกผมโดนอันนี้
ผมมาแล้ว
พี่ไปชนะเลยนะ
โอ้ยเฮียแม่พ่อมึงเครื่องบินตกใส่ตาเลย
ผมโดน ผมคนโดนอันนี้แกว่ะ ผมโดนปุ่มอะไรนี่แกว่ะ
มาแล้วจะชนะแล้ว6 คิว
นี่เป็นเหี้ยอะไรเวลากดโดนปุ่มเหี้ยเนี่ยแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
วู้
เป็น เหมือนนั่นเนี่ย
วู้
โหระเบิดลง
ว้าว เย้ เข้ามาแล้วชนะแล้ว
ชนะเสย
ไม่ชนะได้ไงกูคิวไปเท่าไหร่วะเนี่ย คิว16ตาย10วัดสิน
เนี่ยไอ้ตัวหนอน
เจ้าทำอะไร
ชี้เป้าบนชี้เป้าให้เพื่อน
โอ้มึงชี้อย่างเดียวเลยหรือมึงไม่ฆ่าใครเลยเลย มึงจะทำม้าเกินไปนะ
เดียว